ไทยประกันได้เสิร์ฟครับ
ตะกร้อเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับโน่ไทยประกันครับเสื้อชมพูเสิร์ฟครับศูนย์ต่อหนึ่งครับยาวสู้จริงครับดูลูกลำเลียงครับอือหือ เอาครับติดเลยครับมีพื้นครับทางนู้นตีข้ามหัวมายังอยู่ครับ ปาดลูกหนักครับ
ไม่สุดยอดอะไร จับมาจับมาจับมา
ลูกทำฝั่งโน้นก็น่าจะเต็มแต่หัวนะครับ
เจ๊เจ๊ เจ๊ เขาเรียนบ่เนี่ย โอ้จับมาอีกที่ไหนเขาเสมอทั้งหมดเยอะแยะ
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ไหลเข้ามาครับ หยอดครับ
หยอด
มามา ฮะ เอาสองร้อยพอ
<laughs> เอาทำง่ายไปครับ เอาครับเจ้าบ้าน
ไอ้แต่ก็ไปเล่นลูกเบาไม่ได้นะ
เขามีพื้นนะเขามีพื้นนะครับ ฝั่งนู้นเป็นตัวยกนะครับวันนี้มาเดี่ยวนะครับ
หนักไปเลยหนักไปเลยไปไกลๆหน่อยเขาลากไม่เข้าขาเขาไม่ดี
หนึ่งเท่ากันครับราคาก็อยู่เจ้าบ้านแล้วครับ หนึ่งเท่ากันครับ หน้าซ้ายมาครับยาวเซนิดหนึ่งเซนิดหนึ่ง ตีหน้าขวาครับติดหลังเท้าโอ้โหไม่ทันครับ
อย่าไปเล่นสั้นอย่าไปเล่นสั้นขาเขาไม่ดีไปไกลๆขาเขาพอดีไปไกลๆ มั่นใจไง
หนึ่งเท่ากันครับ โอ้โหหลงลูกเสิร์ฟครับ เอาครับแต้มที่สองครับ ยาวสู้จริงครับ สองต่อหนึ่งครับไปที่เดิมครับหน้าซ้ายครับโอ้ลำเลียงมาครับ ปาดมาครับเอาครับ เปลี่ยนส่งครับ เตรียมเสิร์ฟเจ้าบ้านไหมครับหนึ่งต่อสองครับหน้าซ้ายมาครับยาวแตกครับโอ้โห โดนลูกเสิร์ฟซ้ายครับ สองเท่ากันครับ สองต่อสองครับ โอ้โหตัดลูกนี้ครับออกไปนิดเดียวครับ เก็บเสิร์ฟยาวมาครับสองเท่ากันครับ ตัดขวาไปครับเปิดด้วยหัวครับโน่ลากมา เฮ้ยง่ายไปแล้วครับลูกนี้ยาว ปาดไปเลยครับ เฮ้ยโอ้โห ลงไม่ข้ามครับ อาวุธหนักครับต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ สามต่อสองครับ ยาวครับแทงหน้าซ้ายไปครับ เอ้า โอ้โห เกมเสิร์ฟครับ สี่ต่อสองครับ พลิกเน็ตอีกแล้วครับ โอ้โห เกมเสิร์ฟ ห้าต่อสองครับ
คิดว่าดาราเกาหลีจำไม่ได้
เสิร์ฟต่อครับ หน้าซ้าย ลำเลียงมา เอ้า โอ้โห ลูกทำครับ หกต่อสองเลยครับ เกมเสิร์ฟล้วนๆเลยครับ เสิร์ฟต่อครับ ไปที่เดิมครับ เกียร์นี้ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าบ้านไหมครับ สองต่อหกครับ เสิร์ฟมาง่ายไปครับ ยาวทันไหม ล้นครับ หยอดง่ายๆครับ นี่ลูกทำก็มีแค่นี้เลยครับฝั่งโน้นครับ สามต่อหกครับ ไล่สายบ้างครับ เอาหลุดอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้วครับ โอ้ยเสิร์ฟง่ายๆเหมือนกันครับ ลูกเสิร์ฟครับ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มครับเจ้าบ้านครับ เอาครับเสิร์ฟต่อครับ โน่ไทยประกันครับสี่ต่อหกครับ ลากไปครับ เกี่ยวได้ครับ โน่ล้นมาครับ เอ้า ไม่ตามครับ เปลี่ยนทรงครับ เอาเกมเสิร์ฟยาวสู้จริงบ้างครับ
ห้าสามเลย
หกต่อสี่ครับ ไปครับเข้าหัวครับลูกนี้
แก้แล้วหัวแล้ว
ที่หมาหลังครับ
เด็ดขาดเด็ดขาด
ตักหลังเท้ามาก่อนครับ หน้าซ้ายครับ เอ้ายังล้น โอ้โหครับออกนะครับ เป็นแต้มของยาวสู้จริงครับ
เฮ้ยอะไรราคาอะไร
เจ็ดต่อสี่ครับ
แบ่งพี่ด้วยแบ่งด้วย
ไปครับ เอาครับเก็บได้ครับเอามาใหม่ครับ โอ้โหหม่งตรงตัวครับ
ขาด เออขาด ลูกเด็ดขาดได้ต้องเด็ดขาดนะ
เป็นแต้มครับ แปดต่อสี่ครับ แปดต่อสี่ครับยาวได้เสิร์ฟครับ สายลอยๆไปครับโน่โอ้โหครับลูกเสิร์ฟครับ เก้าต่อสี่ครับโอ้โหค่อนข้างห่างครับสกอร์ครับ เก้าต่อสี่ครับ หน้าขวาบ้างครับโอ้โหแตกซ้ายแตกขวาเลยครับ สิบต่อสี่ครับ เอาครับเปลี่ยนส่งครับ สี่ต่อสี่ครับ หน้าซ้ายมาครับยาว แต่ก็ดีครับเปลี่ยนส่ง
เฮ้ยลูกพี่ สิบมันพอแล้วเหลือสิบสองตอนนี้เฮ้ยหลัวไปร้อยเดียว
โอ้ยเอาโลกแน่หมวกแดงจากอัฒจันทร์นั่นน่ะ
ยังไงครับยาว ปาดไปดีครับ ก็เกมครับ โอ้ขาดครับสกอร์ครับ เอาครับชัยชนะของยาวสู้จริงครับ
ยาวชนะก็ได้นะครับผม